คนถามพิปรามาเลยพิปร,า,ร,ปราตับอ่อนมันเป็นยุวะที่สําคัญใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยากจะได้อาหารอะไรก็ตามที่บำรุงตับอ่อนของเราให้แข็งแรงวันนี้คาตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วถ้าใครฟังคลิปนี้จนจบจะได้รับสิ่งนั้นทันทีและอย่าลืมรีบกับไปทานเพื่อบำรุงตับอ่อนของเรา และที่สำคัญกดตุกใจกดติดตามช่อง y ย u ทู h e ฮตี้ฟิชเพจ e ฮ t y ้ f i ชบายพ่ปราและถ้าสนใจ YouTube เพจคุณครูพิปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพิปรายูทูบเบอร์แล้วเรามาฟังกันเลยโอ้โหยก้าวอาหารที่บำรุงตับอ่อนนั้นมีอะไรบ้างแน่นอนตับอ่อนเป็นยูยว่าหนึ่งที่อยู่ในระบบย่อยอาหารพ่ปราบอกเลยมันทำหน้าที่สร้างน้ำย่อยสร้างอินซูลินแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดโอ้โหถ้าเขาทำงานผิดปกติไปไม่อยากบอกเลย อาจเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานและตับอักเสบได้ดังนั้นเรามากินอาหารที่บำรุงตับอ่อนกันเถอะแต่ก่อนอื่นพี่ปรายอยากย้ำเลยหน้าที่สำคัญของตับอ่อนมีอยู่สองประการด้วยกันคือประการแรกเป็นอวัยวะที่สร้างน้ำย่อยให้ลำไส้เล็กย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปแล้วนำสารอาหารที่ได้จากการย่อยมาเปลี่ยนแปลงเป็นสารอาหารที่เหมาะก,กับการใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายประการที่สองคือการสร้างอินซูลินเพื่อใช้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด คราวนี้เรามาดูเลยว่าโอ้โหถ้าเรากินอาหารที่เรียกว่ามากเกินความต้องการเช่นกินอาหารที่น้ําตาลสูงไขมันสูงมากตับอ่อนก็ต้องทํางานหนะักและอ่านสึกสภาพได้ซึ่งจะเป็นสาเหตุของโรคต่างๆเช่นเบาหวานจากการที่ร่างกายไม่สามารถจัดก,การกับอินซูลินได้ออหรือโรคตับอักเสบดังนั้นเราควรเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพของตับอ่อน มาลองดูกันเลย9อาหารที่พี่ปราบอกนั้นมีอะไรบ้างแน่นอนข้อที่1ไขมันดีไขมันดีจะบำรุงตับอ่อนของเราได้มากไขมันดีจากอาหารก็คือพวกกรดไขมันโอเมก้า3ที่ได้จากไข่ไก่ปลาถั่วชนิดต่างๆและน้ำมันจากพืชเช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่ารวมทั้งกรดไขมันอิ่มตัวเช่นน้ำมันจากเมล็ดพืชต่างๆปลาไขมันสูงและกรดไขมันโอเมก้า6 ที่มีประโยชน์ช่วยบำรุงตับโดยสามารถหาเมก้า6ได้จากอะโคาโ,โดน้ำมันพืชแทบทุกชนิดแต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรกินไขมันเกินไปละ50กรัมเพื่อให้ร่างกายสามารถใช้พลังงานจากไขมันที่เรากินเข้าไปได้หมดไม่เหลือค้างจนสร้างผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้ข้อที่2น้ำเปล่าโอ้โหน้ำเปล่าเนี่ยนะบำรุงตับอ่อนแน่นอน น้ำจะเข้าไปช่วยชะล่าสารพิษในร่างกายพี่ปลาบอกเลยว่าช่วยให้การทํางานของยุวต่างๆเป็นไปนอย่างราบรื่นขึ้นดังนั้นเราควรดื่มน้ําให้ได้ประมาณ8แก้วต่อวันหรือไม่น้อยกว่า1.5ลิตรต่อวันอ้าสําคัญนะพี่ปลาไม่ได้พูดเล่น 3. ผักตระกูลกะหลำ่ำผักตระกูลตะหล่อมัเหรอพี่ปลาใช่เลยผักตระกูลกะหลำ่ำผักตระกูลก,ลกะหล,ลำ่ำเช่นกะหล่ำปีดอกกะหล่ำบ็อกกัลลี่ เป็นแหล่งที่ดีของสารอาหารพี่ปายอยากจะบอกเลยว่าไฟเบอร์และในกระหล่ำยังมีกรูโคโซินูเลตซึ่งมีฤทธิ์เป็นสารต้านมะเร็งที่เกิดจากสารเคมีต่างๆแต่ก็ควรจะเลือกรับประทานผากที่ปลอดสารพิษเพื่อให้มั่นใจว่าเราเนี่ยโอ้โหจะไปรับสารเคมีเข้าไปมากมายข้อที่4ผลไม้ผลไม้ผลไม้สผลไม้โดยเฉพาะผละไม้ตะบุนเบอร์รี่เชอร์รี่หรือผลไม้ที่มีสารต้านมสะข้างสูง จัดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ช่วยลดความเสริมของเซลล์ในร่างกายหรือจะเลือกกินผลไม้น้ำตาลต่ำในปริมาณเหมาะสมก็ได้ไม่กระทบกับการหลัง่งอินซูลินของร่างกายมากจนผลเสียส่งให้เกิดกับตับอ่อนข้อที่ห้อ้โหแค่4ี่ข้อเราก็ยังรู้สึกเลยว่ามันสำคัญมากๆ ข้อที่ห้าเนื้อสัตว์ไม่ติดมันอ่าสำคัญมากๆเนื้อสัตว์ไม่ติดมันแน่นอนโปรตีนเป็นสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับและอาหารโปรตีนสูงก็คือเนื้อสัตว์พี่ปราณเน้นเลยโดยเราควรเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันและพยายามเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ใช้วิธีปรุงสุกด้วยการนึ่งต้มหรือย่างแทนการทอดโอ้โหเพราะเรากินของทอดมากๆไขมันในร่างกายของเราจะยิ่งสูงขึ้น ข้อที่ 6. กระเทียมกระเทียมกระเทียม,ม,ยม,รยม,ก,มกระเทียมเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆแล้วเชื่อไหมว่ากระเทียมช่วยบำรุงตับอ่อนของเราได้อย่างดีมากแล้วบำรุงอย่างไรพี่ปามีคำตอบโอแตอย่าลืมถ้าเราจะทานอะไรพี่ปายง,งย้ำหรือมีสองด้านเราต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมไม่ใช่ทานซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเราต้องทานสารอาหารที่มันเรียกว่าหมุนเวียนกันอ่ะมาฟังเรื่องกระเทียมต่อกระเทียม จากงานวิจัยและการศึกษาพบว,ว่าคนที่ชอบกินกระเทียมมีความเสี่ยงโรคม,มะเร็งตับอ่อนลดลงถึง54เเพราะกระเทียมมีสารต้านนมนลอิะค่อนข้างสูงช่วยป้องกันเซลล์ตับอ่อนถูกทำลายและบำรุงตับอ่อนไปตัวอีกทั้งที่สำคัญกระเทียมยังช่วยกระตุ้นให้ตับอ่อนสร้างสุลินและลดปริมาณน้ำตาลในเลือด ดังนั้นพยายามกินกระเทียมสดเวละสองกรีบหรืออย่างน้อยกินกระเทียมจากอาหารได้แต่ละมือ้อเรียกว่าก้ดีเลยอ่าเรารู้แล้วกระเทียมมันดีเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบทานกระเทียมหรือเมนกระเทียมต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ข้อที่7ถั่วอุ้ยถั่วถั่วอร่อยมากเลยแต่พี่ปาเน้นเลายย้ำนะถั่วที่เราทานไม่ใช่ถั่วที่โรยเกลือจนเค็มไม่ใช่ถั่วที่ไปเคลือบน้ำตาลเคลือบเนยเคลือบอะไรจนมันหวาน แล้วมันจะทําให้เกิดอันตรายนอกจากน้ําตาลในเลือดสูงแล้วไขมันในเลือดก,ก็จะสูงด้วยเกิดไขมันพอกตับได้ถ้าเรากินแป้งกับน,น้าตาลมากจนเกินไปนอกจากโปรโตีนจากเนื้อสัตว์แล้วเรายิงคือโปรโตีนจากพืชยังถั่วต่างๆเช่นถั่วฝักยาวถั่วลันเตาถั่วหวานถั่วแระถั่วเหลืองเต้าหู้เป็นต้นแปดนมอัลมอนด์ การดื่มนมอัลมอนจะช่วยให้เราได้กรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าการดื่มนมวัวทั่วไปและนอกจากนี้ยังได้สารต้าน้นุมูลสละจากอัลมอนเพิ่มด้วยแต่เลือกชนิดที่น้ำตาลน,น้อยๆเราจะได้ไม่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงกันนะคะอ่ะที่สำคัญข้อ9โยเกิร์ตโยเกิร์ตหลายคนชอบโยเกิร์ตและบางคนก็ทานโยเกิร์ตเพื่อลดน้ำหนักแต่ที่สำคัญอย่าเป็นโยเกิร์ตที่มีความหวานมากจนเกินไปโยเกิร์ต จากการศึกษาพบว,ว่าร่างกายคนได้รับโยเกิร์ตไขมันต่ำในปริมาณ3ถ้วยต่อวันหรือถ้าเราทานอยู่อ่าพี่ปาก็บอกเลยว่าถ้าเรามีการทานโยเกิร์ตมันจะเป็นข้อดีเพราะโยเกิร์ตมีแบคเีเรียชนิดดีต่อร่างกายช่วยปรับสมดุลแบคเีเรียในลำไส้ลดความเสี่ยงโรคมะเร็งตับอ่อนและมีส่วนปกป้องระบบการทํางานของลำไส้และตับอ่อนได้อีกทางทั้งนี้การกินเพื่อบำรุงตับอ่อนก็ควรเลือกกินโยเกิร์ตไขมันต่ำนันตันน้อย ยังกรีดโยเกิร์ตเลื้อโยเกิร์ตรสธรรมชาติแบบโ o แฟตจะดีมากๆเลยคราวนี้เรามาดูเลยว่าโอ้โหเรารู้แล้วว่าอาหารอะไรที่เราควรจะรับประทานเพื่อที่จะบำรุงตับอ่อนของเราแล้วพี่ปลาคะพี่ปราคะมันมีอาหารที่เราไม่ควรจะรับประทานไหมหรือหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ตับอ่อนของเร,เราต้องทำงานหนักมากเกินไปคำตอบก็คือมีค่ะมี อาหารที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ตับอ่อนของเราทํางานหนักมากเกินไปมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยแน่นอนอาหารที่ควรเลี่ยงนอกจากอาหารที่ควรกินเพื่อบารุงตับอ่อนแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ทําลายตับอ่อนได้ดังนี้หนึ่งอาหารประเภทอาหารโทษมันไม่ดีเลยทําให้ไขมันพวกตับเราเกิดขึ้นในง่ายๆสองอาหารรสจัดทุกวันจัดเค็มจัดมันจัดสามอาหารไขมันสูงรวมทั้งเนื้อสัตว์ติดมันและเนย สี่อาหารที่มีน้ำตาลสูงทั้งขนมและก็เครื่องดื่มหา้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดอันนี้อันตรายอยู่แล้วไม่ควรจะรับประทานหกผลิตภัณฑ์จากนมหากต้องการดื่มนมควรเลือกนมไขมันต่ำหรือไม่มีไขมันนอกจากนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารมื้อใหญ่จะเต็มโอ้โหเพราะว่าการรับประทานอาหารครั้งระมากๆอาจเพิ่มพาระรให้ตับอ่อนของเราทำงานมากเกินไปกินให้พออิ่มแบ่งเป็นมื้อเล็กๆวันละห้าถึงหกมื้อก็พอ ที่สําคัญพี่ปลาอยากให้เราเนี่ยมีการดูแลร่างกายและตรวจเช็คสุขภาพาประจาปีเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราขณะนี้สุขภาพาของเรามีปัญหาอะไรหรือไม่แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยู u ูบพี่ปลาเพจพี่ปลา by พี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์และช่องยูทูบคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีดีพี่ปลาส่งให้ทุกวัน